สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ จ่าจรูญครับ มื้อนี้ผมมาเล่นสวนอีกแล้ว ผมมีแนวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังในเรื่องการปลูกบักเขียบ หรือว่าน้อยหน่าบ้านเฮานี่ครับ เพื่อเป็นข้อมูลและก็ข้อพิจารณาเด้อพี่น้องครับ ผมปลูกบักน้อยหน่าบักเขียบไว้นี่ อันนี้ปลูกอยู่กลางแจ้ง พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ อันนี้กลางแจ้งนี่ครับ แดดเปรี้ยงๆ กลางวันนี่ครับ แดดเปรี้ยงๆ ฮ่มบ่ถึง ฮ่มอยู่ไกลอยู่ครับ นี่ซุมนี่ครับ แดดเปรี้ยงๆ เบิ่งสีเพิ่นครับ เบิ่งสี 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 เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดครับ นี่ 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 ขออนุญาตเอาไม้ซี้นะครับ สีเหลืองๆ แม่นบ่พี่น้อง เป็นสีเหลืองๆ แม่นบ่ นี่ เป็นสีเหลืองๆ ซีดๆ นี่ ให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ อันนี้อยู่กลางแดดเด้อครับ แดดกลางแจ้ง แดดแจ่มๆ เลย จะออกสีจั่งซี้ พี่น้องเบิ่งบาดนี้ เพื่อเป็นข้อพิจารณาในการปลูกบักน้อยหน่าเด้อครับเด้อ ถ้าเฮาปลูกไว้ในฮ่มสิเป็นจั่งใด ให้มีพี่เลี้ยง ให้มีพี่เลี้ยง ให้มีต้นไม้ พอให้เขาได้อาศัย แต่ว่าอยู่ที่โล่งแจ้ง แต่ว่าให้มีฮ่มจั่งซี้นะครับ มีฮ่มแบบนี้ พี่น้องเบิ่งติล่ะครับ เป็นใดต้นไม้สีเขียวบ่ครับ น้อยหน่าสีเขียวครับ แทบจะบ่เหลืองเลย แทบจะบ่เหลืองเลย เห็นบ่ครับ นี่ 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 เห็นบ่นี่ ที่ปลายไม้ผมนี่ แทบจะบ่เหลืองเลย ผมเลยว่า เอ้า บ่แม่นสิแม่น อัน มันมักอยู่ฮ่มบ่ พี่น้อง บักน้อยหน่ามันมักฮ่มอยู่เด้ นี่จั่งต้นใหญ่นี่ครับ ติดหน่วยติดผลนี่ครับ นี่ ต้นใหญ่นี่ อยู่ในฮ่มเด้อครับนี่ ติดลูก เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นใหญ่ๆ ครับ พี่น้องคันจะปลูกบักน้อยหน่าเด้อ ให้มีฮ่มจักหน่อย ฮ่มต้นกล้วยก็ได้ ฮ่มต้นกล้วย ฮ่มต้นบักอีหยังที่เฮามีอยู่ใกล้ๆ เฮาปลูกให้เขาได้มีฮ่มไว้อาศัย เบิ่งต้นนี้ครับ บักหน่วยบักดกนี่ครับนี่ หน่วยบักดกอยู่ฮ่มหยังนี่ นี่ ต้นยางนา ฝั่งนั้นเป็นต้นกระท้อนครับ ฝั่งนั้นเป็นต้นกระท้อน เบิ่งแต่หน่วยติล่ะครับ เบิ่งแต่หน่วยติล่ะครับพี่ เบิ่งหน่วยติล่ะครับพี่ พี่นะ บักเขียบหนังเลยครับนี่ พู้นนะ พู้นนะ หน่วย หน่วยแหว่าดกครับ หลาย อยู่ฝั่งทางพู้นก็มีครับ นี่เบิ่ง ฮ่มกระท้อนเด้อครับนี่ นี่ต้นกระท้อนครับพู้นนะ ต้นกระท้อนทางบนนี่ก็ หน่วยบักดกคือกัน ต้นกระท้อน พี่น้องคันสิปลูกบักน้อยหน่าเด้อครับ บักเขียบเด้อ ให้ปลูกไว้ ให้มีฮ่ม ให้เขามีอาศัยต้นพี่เลี้ยงนะครับ อาศัยต้นพี่เลี้ยง เขาจะได้มีความสมบูรณ์ ถ้าเขาปลูกกลางแจ้งแบบนี้ มันใหญ่ก็จริงครับ แต่ว่าเบิ่งสีเขาติล่ะครับ สีเขาจะซีดๆ นะครับ สีจะซีดๆ เพื่อเป็นข้อมูลครับพี่น้อง เพื่อเป็นข้อมูลในการปลูกบักน้อยหน่านะครับ ผู้ใดมักกินน้อยหน่าคือผมก็ให้ปลูกแบบนี้ อันนี้ผมกับพี่สังเกตเบิ่งครับ มันเป็นแบบนี้อีหลีครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ